สวัสดีครับท่านกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทั้งหลาย วันนี้เราจะมาเรียนรู้ เสียงธรรมจากพระไตรปิฎก เสียงธรรมจากพระไตรปิฎกได้มาพบกับท่านอีกวาระหนึ่งนะครับผม วันนี้เราจะมาพบเกี่ยวกับหัวข้อทางของคนเสื่อมนะครับผม ก่อนที่จะเรียนรู้เรามาทำความเคารพสมเด็จพระบรมศาสดาก่อนนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพระเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เป็นสรณะเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิตสาธุ อ่าวันนี้ ตามหัวข้อที่ว่ามาเลยนะครับผมเราจะมาเรียนรู้ว่าทางของคนเสื่อม อ่าวงเล็บเปิด สามศูนย์สามวงเล็บปิด ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล เมื่อปฐมยามสิ้นไปแล้ว เทวดาตนหนึ่งมีรัศมีอันงดงามยิ่ง ทำพระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า วงเล็บ วงเล็บเปิดสามศูนย์สี่วงเล็บปิด ข้าพระองค์มาเพื่อจะทูลถามถึง คนผู้เสื่อมและคนผู้เจริญกับท่านพระโคดม จึงขอทูลถามว่า อะไรเป็นทางของคนเสื่อม พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ผู้รู้ชั่วเป็นผู้เสื่อม ผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญ ผู้เกลียดธรรมเป็นผู้เสื่อม เพราะเหตุนั้นแล เราจงทราบชัดข้อนี้เถิดว่า ความเสื่อมนั้นเป็นที่หนึ่ง ข้าแต่พระมีพระภาค ขอพระองค์ทรงตรัสบอกคนเสื่อมที่สองอะไรเป็นทางของคนเสื่อม คนมีอสัตบุรุษเป็นที่รัก ไม่กระทำสัตบุรุษให้เป็นที่รัก ชอบใจธรรมของอสัตบุรุษ ข้อนั้นเป็นทางของคนเสื่อม เพราะเหตุนั้นแล เราจงทราบข้อนี้เถิดว่า ความเสื่อมนั้นเป็นข้อเอ่อเป็นเป็นที่สอง ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์ทรงตรัสบอกคนเสื่อมที่สาม อะไรเป็นทางของคนเสื่อม คนใดชอบนอน ชอบคุย ไม่หมั่นเกียจไม่หมั่น เกียจคร้าน โกรธง่าย ข้อนั้นเป็นทางของคนเสื่อม เพราะเหตุนั้นแล เราจงทราบชัดข้อนี้เถิดว่า ความเสื่อมนั้นเป็นที่สาม ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์จงตรัสบอกคนเสื่อมที่สี่ อะไรเป็นทางของคนเสื่อม คนใดสามารถแต่ไม่เลี้ยงมารดาหรือบิดาผู้แก่เฒ่า ผ่านวัยหนุ่มสาวไปแล้ว ข้อนั้นเป็นทางของคนเสื่อม เพราะเหตุนั้นแล เราจงทราบชัดข้อนี้เถิดว่า ความเสื่อมนั้นเป็นที่สี่ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์ทรงตรัสบอกคนเสื่อมที่ห้า อะไรเป็นทางของคนเสื่อม คนใดลัวอาลวงสมณพราหมณ์ หรือแม้วณิพกอื่นด้วยมุสาวาท ข้อนั้นเป็นทางของคนเสื่อม เพราะเหตุนั้นแล เราจงทราบชัดข้อนี้เถิดว่า ความเสื่อมนั้นเป็นที่ห้า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์ทรงตรัสบอกคนเสื่อมที่หก อะไรเป็นทางของคนเสื่อม คนมีทรัพย์มาก มีเงินมีทองของกิน กินของอร่อยแต่ผู้เดียว ข้อนั้นเป็นทางของคนเสื่อม เพราะเหตุนั้นแล เราจงทราบชัดข้อนี้เถิดว่า ความเสื่อมนั้นเป็นที่หก ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์ทรงตรัสบอกคนเสื่อมที่เจ็ด อะไรเป็นทางของคนเสื่อม คนใดที่หยิ่งเพราะชาติ หยิ่งเพราะทรัพย์ และหยิ่งเพราะโคตร ย่อมดูหมิ่นญาติของตน ข้อนั้นเป็นทางของคนเสื่อม เพราะเหตุนั้นเราจงทราบชัดข้อนี้เถิดว่า ความเสื่อมนั้นเป็นที่เจ็ด ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์ทรงตรัสบอกคนเสื่อมที่แปด อะไรเป็นทางของคนเสื่อม คนใดเป็นนักเลงหญิง เป็นนักเลงสุดา และเป็นนักเลงการพนัน ผลาญทรัพย์ที่ตนหามาได้ ข้อนั้นเป็นทางของคนเสื่อม เพราะเหตุนั้นแล เราจงทราบชัดข้อนี้เถิดว่า ความเสื่อมนั้นเป็นที่แปด ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์ทรงตรัสบอกคนเสื่อมที่เก้า อะไรเป็นทางของคนเสื่อม คนไม่สันโดษด้วยภริยาของตน ประทุษร้ายในภริยาคนอื่นของคนอื่น เหมือนประทุษร้ายในหญิงแพทย์สยา ข้อนั้นเป็นทางของคนเสื่อม เพราะเหตุนั้นแลเราจงทราบชัดข้อนี้เถิดว่า ความเสื่อมนั้นเป็นที่เก้า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์ทรงตรัสบอกคนเสื่อมที่สิบอะไรเป็นทางของคนเสื่อม ชายแก่ได้หญิงรุ่นสาวมาเป็นภริยา ย่อมนอนไม่หลับ เพราะความหึงหวงหญิงรุ่นสาวนั้น ข้อนั้นเป็นทางของคนเสื่อม เพราะเหตุนั้นเราจงทราบชัดข้อนี้เถิดว่าความเสื่อมนั้นเป็นที่สิบ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคขอพระองค์ทรงตรัสบอกคนเสื่อมที่สิบเอ็ดอะไรเป็นทางของคนเสื่อม คนใดตั้งหญิงนักเลงสุรุ่ยสุร่ายหรือแม้ชาย เช่นนั้นไว้ในความเป็นใหญ่ ข้อนั้นเป็นทางของคนเสื่อม เพราะเหตุนั้นเราจงทราบข้อนี้เถิดว่าความเสื่อมนั้นเป็นที่สิบเอ็ด ข้าแต่พระผู้มีพระภาคขอพระองค์ทรงตรัสบอกคนเสื่อมที่สิบสอง อะไรเป็นทางของคนเสื่อม ก็บุคคลใดบุคคลผู้ใดในสกุลกษัตริย์ มีโภคทรัพย์น้อย มีความมักใหญ่ ปรารถนาราชสมบัติข้อนั้นเป็นทางของคนเสื่อม บัณฑิตพูดถึงพร้อมด้วยความเห็นอันประเสริฐ พิจารณาเห็นคนเหล่านี้ เป็นผู้เสื่อมในโลก ท่านย่อมท่านย่อม คบโลกที่เกษมคนผู้เจริญ ความรู้นี้อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐ วงเล็บเปิดภาษาไทยวงเล็บปิดเล่มที่ยี่สิบห้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบเจ็ด ขุททกนิกายขุททกปาฐะธรรมบทอุทานอิติวุตกะ สุตตกนิบาตหน้าที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สี่ สี่ร้อยสิบแปด ท่านผู้ใดชอบ ฟังคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระพุทธพจน์ ก็ให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ที่อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมเราจะได้รู้หลักธรรมที่แท้จริง เพื่อจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อความก้าวหน้าในชีวิตของตัวเองต่อไปนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนาที่ได้ติดตาม หลักธรรมจากเสียงธรรมจากพระไตรปิฎกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ